สวัสดีครับวันนี้จะมา
เรียไหม
ทำ
เธอเธอ
ขันหมากเบ็งนะครับ
ได้ รวมรวมรวมทั้งนั้นด้วยนะ
มาดูวิธีเริ่มต้นทำกันเลยครับ
หนึ่งสอง
ครับ จากฉีกใบตองขนาด สองฝ่ามือนะครับ ครับ
ไม่มี
ที่จับครับ
เราได้ห้าหก
จับแบบนี้นะครับ แล้วก็ม้วนเลย
ได้ ไม่ใช่ ได้ห้าในในในนี้เธอมีเท่าไหร่ สองคู่ สามคู่อันนี้ได้สองคู่สี่ห้าสี่ห้า
ครับ พับมุมนะครับ
เศษอันเดียว
ทำกลวยก่อนนะครับ
แม่บอก
ทำกลวยก่อน นะครับ ใส่ลูกแม็ก หนีบไว้นะครับ นี่ครับ
เอาพี่เลียรับหรือยังลูก
จะได้มาแบบนี้นะครับ แล้วก็ฉีก ฉีกใบตอง ขนาด
เรียอัน
เอาไหมเอาอีกเยอะ
ขนาดแบบนี้ครับกะเอาเลยครับ
ของเรา
เอาเราใส่ร่องมือแล้วก็ฉีกจึ๊กจึ๊กจึ๊กแบบนี้นะครับ เอาสุดนิ้วโป้งของเรานะครับ
ต่อพัดลมมาก่อน
ฉีกแล้วก็ตัดประมาณ ครับฝ่ามือหนึ่งครับ ถ้าอยากเล็กกว่านี้ก็เอา เล็กกว่านี้นะครับ
เอาไว้พวงมาลัย
มาเริ่มทำกันเลย
แม่บอกว่า
นะครับ ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับตอนนี้
ใส่น้
อาจจะยาวหน่อย
ำยาใส่ให้หน่อย
นี่นะครับ
น้องนางไปเข้าห้องน้ำ
ตัวแรกนะครับ
ยาใส่ให้หน่อย
เราจะเล็งให้ จุดศูนย์กลาง ครับยอดกับตัวนี้ครับ กับข้างล่างครับตรงกันหมด เป็นแนวตั้งนะครับ
รัดไหม
ตอนนี้สี่สิบแปด
ตัวแรกอาจจะตั้งยากหน่อยนะครับ
ใช่ทักมาเหรอลูก
นี่ครับ
ใช่
หนีบซ้ายหนีบขวานะครับ
ดูชี้
แม่เลยมาบอกว่าเมื่อนี้เด็กน้อยได้ไปขายของอยู่บ่อ
ไปพรุ่งนี้วันโกนค่ะกินไปเลยลูก
ครับ
แม่น้องนนท์มารับคนละครึ่งทาง
หนีบกึ่งกลางก่อนนะครับ
หกโมงนู่นแหละ
ตัวแรกๆ ครับ สองฝั่งนะครับ แบ่งครึ่งสองฝั่งนะครับ
ทำอะไร
ตัวที่สามครับ ก็แบ่งครึ่งจากสองตัวนะครับ สองชิ้น นะครับ แบ่งครึ่งกะตรงกับยอดนะครับ
เขาจะมาของเราท่านก็ไม่ได้รู้สีนะ
นะครับหนีบกลางไว้ก่อนนะครับตอนแรกนะครับ
ถ้าไปเก็บดอกพุดมาให้พ่อฉีดทีหลัง
มือใหม่ต้องหนีบกลางก่อนนะครับ จะได้ไม่เคลื่อนครับหนีบตัวต่อไป ครับ ตัวที่สี่ครับก็จะแบ่งครึ่งอีกสองตัวอีกฝั่งหนึ่งครับ
ไม่มีไอติมมาเลย
หนีบกลางก่อน
ไม่มีไอติมนะ
ซ้ายขวานะครับ ครับ
เราสาม
จะได้สี่มุมแล้วนะครับ แล้วก็
แม่เอาเงินไปซื้อ
ต่อไปก็พับไปเรื่อยๆนะครับ
หมดนะหมดนะนะ
แล้วก็
มาเฮ็ดเนี่ยมันแล้วซะก่อน
ไล่ลำดับลงมานะครับนี่ครับ ไม่ห่างกันมากนะครับ
จะซื้อนมให้หมากินตอนนั้นมันท้องแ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 อง
นะครับ ต่อไปเราก็หนีบซ้ายหนีบขวาเลยนะครับ
เริ่มนะ มันมาลองเพลงมา
นะครับ เพราะละศูนย์กลางเราได้แล้ว
กิน มา
ครับ ขวา ซ้าย
เดี๋ยวลงมาเดี๋ยวมันจะซื้อนมให้มันกินเถอะ อะไร
ครับ ตั้งให้ตรง กับตัวบนครับแล้วก็ฐานล่าง เล็งให้ตรงเลย ตัวไหนไม่นิ่งแล้วก็หนีบกลางไว้ก่อนนะครับ ครับ เราจะเรียงลงมาเรื่อยๆจนครบห้าขานะครับ ครับ
เอาไปถวายไอติมลืมเลยลูกกับแม พี่นนท์ โทรให้ละ ผมปากมันจริง
ทำตามได้เลยนะครับ
ม่วง
ใครจะ
ไม่รู้เป็นไรพี่นนท์ผมนะ
ทำ
นนุชก็ผม
บูชาพระนะครับ ไว้แทนขันห้าเราก็ได้นะครับ
เจ็ดนะฮะ
เอานี้ไป ถวายแทนขันห้าก็ได้นะครับ ขันมะเบ็งครับ ไหว้ขอพงขอพรได้หมดนะครับ ตัวนี้ไป
โอ้โห โอ้ค่อยมาถึงนี่ สงสัยไปขายตลาด
ขาหนึ่งครับ
ไหนนะพี่เอาหมดค่ะ
ได้ คู่แล้ว
ที่ไหนนะพี่
ถ้าเราตั้งตรง
พี่เดียว ได้ไหมพี่เดียวไม่เปิดใหม่
ก็จะสวยนะครับ ไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับ
มันพาไปลำก็ได้นะนารุเคยไปลำ พี่เดียเคยไปไหม เครื่องแต่งหน้าก็มีอยู่ในบ้าน
อีดับดับดับ
ผมปลอมก็มีนะ
อีดับดับ
เห็นไหมอยู่หลังตู้นะผมปลอม
ครับ
ของน้องนะนุชน้องนนุชแบบเป็นกระเทย
เราทำขาตั้งนะครับ
มีครบหมดเลยในเครื่องแต่งหน้า ตอนแกเด็กนะแกก็เอาผ้าขาวม้านะมาพันผม แล้วแกก็ซื้อส้นสูงมาใส่แล้วก็เดิน
แต่พอเขาว่ามันผมมันนึกถึงเงิน
ครับ
คน
เหรอ
ไหนเอา
เอานิ้วแหย่เข้าไปตรงฐานนะครับ
ใส่ต้นไม้ เดินเล่นในบ้าน
นี่ครับ ใช้หัวแม่มือ บีบไว้นะครับ แล้วก็พันรอบนะครับ
ไหน
พันรอบหนึ่งนะครับ
น่าจะสอง
ให้จบกันนะครับ
เอา
ค่ะ
จบกันสองข้าง
พ่อแม่กับซอยไว้นกมานั้น
เอา
พ่อแม่กับซอยมันจังได้หลาย
ป้าเขาบอกว่าอันนั้นมันเป็นนมผู้ใหญ่ให้หมา
ให้มาก็ได้แล้วมันจะอิ่ม เอาเข้าใส่จักน้อยไปส่งเอามา ที่ได้ใส่อัน
ให้ป้านั้นถือกินยังอ่ะป้าเขาบอกว่าถ้ามันใหญ่แล้วสิไปเอา
เอาไปก็ให้มันบ่ต้องเอา
ครับ
มันยังบ่ใหญ่บอกเขาว่า เอาไปขายตัวเราอยู่ตลาดก็ได้แล้วพี่เดียเนาะ ตัวละร้อยก็ได้
ก็เป็นการเสร็จนะครับ ครับแล้วก็
เอาเข้าไปพร้อมน้องนาย
เราตัดแต่งตรงฐานก็เรียบร้อยนะครับ
ข้าวเจ้าน้องนายเบิดหรอบ่ เออเทใส่อันนั้นค่ะ
ครับ ดูครับ ครับ
ใส่อัน
สวยงามมากนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบจบนะครับ
ใส่จานให้มัน